สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรมกิจการบทที่สองครับ การเสด็จมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อถึงวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึงพวกสาวก มารวมตัวกันอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน ในทันใดนั้น มีเสียงจากฟ้าเหมือนเสียงพายุแรงกล้าดังกึกก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้น และพวกเขาเห็นบางสิ่งที่คล้ายเปลวไฟ ลักษณะเหมือนลิ้นแผ่กระจายอยู่บนตัวพวกเขาทุกคน พวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นๆ ตามที่พระยาเวห์ทรงให้พูด มีพวกยิวจากทุกประเทศทั่วใต้ฟ้าซึ่งเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้า มาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อมีเสียงอย่างนั้นเขาทั้งหลายจึงพากันมาและฉงนสนเท่ห์ เพราะต่างคนต่างได้ยิน พวกเขาพูดภาษาของตัวเขาทั้งหลาย จึงแปลกใจและอัศจรรย์ใจพูดว่านี่แน่ คนทั้งหลายที่พูดอยู่นี้เป็นชาวกาลิลีทุกคนไม่ใช่หรือ ทำไมเราทุกคนถึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของเรา ซึ่งเป็นชาวปาเทีย ชาวมีเดีย ชาวเอลาม และเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเขตแดนเมโสโปเตเมีย อยู่ในแคว้นยูเดีย และแคว้นคัปปาโดเซีย อยู่ในแคว้นปอนทัส และแคว้นเอเชีย อยู่ในแคว้นฟรีเจีย และแคว้นปัมฟีเลีย เป็นคนที่อยู่ในประเทศอียิปต์และในบางส่วนของเมืองลิเบีย ซึ่งขึ้นกับนครไซรีน เป็นคนที่มาจากกรุงโรม ซึ่งมีทั้งพวกยิวกับพวกที่เข้าจารีตยิว และเป็นชาวครีตและชาวอาระเบีย เราต่างได้ยินคนเหล่านี้กล่าวถึงกิจการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในภาษาของเราเอง พวกเขาจึงประหลาดใจฉงนสนเท่ห์พูดว่า นี่อะไรกัน แต่บางคนเยาะเย้ยว่า พวกเขาเมาเหล้าองุ่นใหม่ เปโตรปราศรัยในวันเพนเทคอสต์ แต่เปโตรได้ยืนอยู่พร้อมกับอัครทูตสิบเอ็ดคน และกล่าวกับเขาทั้งหลายด้วยเสียงดังว่า พี่น้องชาวยิวกับทุกท่านที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม จงทราบเรื่องนี้ และฟังถ้อยคำของพระเจ้า คนเหล่านี้ไม่ได้เมาเหล้าองุ่นเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายคิด เพราะว่าเพิ่งจะเก้าโมงเช้าเท่านั้น แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตามคำที่โยเอลผู้เผยพระวจนะกล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่า ในวาระสุดท้าย เราจะเทพระวิญญาณของเราบนมนุษย์ทั้งหมด บุตราบุตรีของท่านทั้งหลายจะเผยพระวจนะ บรรดาคนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิต และบรรดาคนแก่ของท่านทั้งหลายจะฝันเห็น แน่ทีเดียวเวลานั้นเราจะเทพระวิญญาณของเราบนทาสทาสีของเรา และเขาทั้งหลาย จะเผยพระวจนะ เราจะสำแดงการอัศจรรย์ในอากาศเบื้องบน และหมายสำคัญที่พื้นดินเบื้องล่าง เป็นเลือดไฟและไอควัน ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะกลับเป็นเลือด ก่อนถึงวันอันยิ่งใหญ่และสง่างามของพระเจ้า และจะเป็นเช่นนี้คือ ทุกคนที่ร้องขอในพระนามของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าได้รับความรอด ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นชนชาติอิสราเอลจงฟังเรื่องต่อไปนี้ คือพระเยซูชาวนาซาเรต ผู้ที่พระเจ้าทรงรับรองต่อท่านทั้งหลาย โดยการอิทธิฤทธิ์การอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆ ที่พระเจ้าได้ทรงทำโดยพระองค์ ท่ามกลางท่านทั้งหลาย ดังที่พวกท่านทราบอยู่แล้ว พระเยซูองค์นี้ทรงถูกมอบไว้ตามที่พระเจ้าทรงดำริแน่นอน และทรงทราบล่วงหน้า และท่านทั้งหลายได้ประหารพระองค์ ด้วยการตรึงพระองค์บนกางเขนโดยอาศัยน้ำมือของคนอธรรม แต่พระเจ้าทรงทำให้พระองค์คืนพระชนม์ ทรงให้พ้นจากความตายอันปวดร้าว เพราะว่าความตายจะครอบงำพระองค์ไว้ไม่ได้ เพราะดาวิดกล่าวถึงพระองค์ว่า ข้าพเจ้าเห็นพระองค์พระผู้เป็นเจ้าตรงหน้าข้าพเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ประทับที่ขวามือของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหว เพราะเหตุนี้จิตใจของข้าพเจ้าจึงยินดี และลิ้นของข้าพเจ้าจึงเปรมปรีดิ์ ยิ่งกว่านั้นร่างกายของข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความหวัง เพราะพระองค์จะไม่ทรงละข้าพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทิ้งจะไม่ ทั้งจะไม่ทรงให้องค์บริสุทธิ์ของพระองค์เปื่อยเน่าไป พระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์รู้จักทางแห่งชีวิต และพระองค์จะทรงให้ข้าพระองค์มีความยินดีเต็มเปี่ยมด้วยการสถิตของพระองค์ พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีใจกล้าที่จะกล่าวกับท่านทั้งหลายถึงดาวิดบรรพบุรุษของเราว่า ท่านตายแล้วและถูกฝังไว้แล้ว และอุโมงค์ฝังศพของท่านยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้ ท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ และทราบว่าพระเจ้าตรัสสัญญาไว้กับท่าน ด้วยพระปฏิญาณว่าพระองค์จะประทานผู้หนึ่งในวงศ์ตระกูลของท่าน ให้นั่งลงบนบัลลังก์ของท่าน ท่านก็ล่วงรู้เหตุการณ์นี้ก่อน จึงกล่าวถึงการคืนพระชนม์ของพระคริสต์ว่า พระเจ้าไม่ทรงละพระองค์ไว้ในแดนคนตาย ทั้งพระกายของพระองค์ก็ไม่ทรงเน่าเปื่อยเน่าไป พระเยซูองค์นี้พระเจ้าได้ทรงให้คืนพระชนม์แล้ว ซึ่งเราทุกคนคือสักขีพยานของเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อทรงเชิดชู พระองค์ขึ้นอยู่ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระเจ้าแล้ว และเมื่อพระองค์ทรงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระบิดาตามพระสัญญาแล้ว พระองค์ทรงเทลงมาดังที่ท่านทั้งหลายได้ยินและได้เห็น เพราะว่าดาวิดไม่ได้ขึ้นไปยังสวรรค์ แต่ท่านกล่าวว่า พระเจ้าตรัสกับพระองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งที่มือขวาของเรา จนกว่าเราจะทำให้ศัตรูของท่านเป็นที่รองเท้าของท่าน เพราะฉะนั้นให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหลายทั้งหมดทราบ แน่นอนว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูที่ท่านละทั้งหลายตรึงไว้บนกางเขนให้เป็นทั้งผู้เป็นเจ้าและพระคริสต์ เมื่อคนทั้งหลายได้ยินแล้วก็รู้สึกแปลบปลาบใจ จึงกล่าวกับเปโตรและอัครทูตอื่นๆว่า พี่น้องเอ๋ย เราจะทำอย่างไรดี เปโตรกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะยกย่องความผิดจะยกความผิดบาปของท่านทั้งหลาย แล้วพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระสัญญานั้นตกแก่ท่านทั้งหลายกับลูกหลานของพวกท่านด้วย และแก่ทุกคนที่อยู่ไกล คือทุกคนที่พระองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของเราทรงเรียกให้มาเข้าเฝ้า เปโตรจึงกล่าวอีกหลายเรื่องเป็นพยานและเตือนสติพวกเขาว่า จงเอาตัวรอดจากชาติพันธุ์ที่คดโกงนี้เถิด คนทั้งหลายที่รับถ้อยคำของเปโตรก็รับบัพติศมา ในวันนั้นมีคนเข้าเป็นสาวกประมาณ สามพัน คน เขาทั้งหลายอุทิศตัวเพื่อฟังคำสอนของบรรดาอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรม รวมทั้งหักขนมปังและอธิษฐาน ชีวิตในกลุ่มที่เชื่อ เขาทั้งหลายมีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญมากมาย คนทั้งหมดที่เชื่อก็อยู่รวมกัน และนำทุกสิ่งมารวมกันเป็นกองกลาง และพวกเขาขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่กันตามความจำเป็นทุกๆวัน พวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหาร และหักขนมปังตามบ้านของพวกเขา รับประทานอาหารร่วมกันด้วยความชื่นชมยินดี และความจริงใจ ทั้งสรรเสริญพระเจ้า และได้รับความชื่นชอบจากทุกคน องค์พระผู้เป็นเจ้าก็โปรดปรานให้คนทั้งหลายที่กำลังจะรอดเพิ่มจำนวนเข้ามามากยิ่งขึ้นทุกวัน ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ